วันนี้สดชื่นจังเล
ตัวเอง
ย ว่าไงจ๊ะ
เขาก็คิดถึงตัวเองเลยเราไม่เจอกันตั้งหลายภพหลายชาติมาเจอกันอีกทีก็
อุ้ย เราหลับไปกี่ปีแล้วเนี่ย
ที่ไหนเนี่ยเราเจอกันอีกทีที่ไหนนัดมาเจอที่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงไหนนะคะที่ไหนล่ะคะ
ฮะ
อยู่ตรงไหน
ราชปรารภ 22นัดเจอที่ราชปรารภ22มาทำไมเนี่ยชวนมาทำอะไรเนี่ย
อ๋อเหรอว้าย มา
ร้านอะไรเนี่ย
ร้านน้ำปั่นค่ะ
น้ำปั่นว่าวบุญ ชวนมากินร้านน้ำปั่นว่าวบุญ
จ้า
มากินที่นี่มันมีอะไรดีอ่ะฮะ
เขาว่า
มันมีอะไรเหรอ
น้ำผัวอร่อยจ้า
น้ำผัวอร่อย
จ้า
น้ำจะไปกินน้ำผัวเขาต้องกินน้ำเมียเด้
จ้า
ใช่ป่ะ
ตัวเอง
น้ำผัวน้ำเมีย
จ้าน้ำผัว
แต่ดูท่าทางตัวเองอะจะไม่ธรรมดาเนี่ยดูท่าทางตัวเองต้องกินน้ำเห็นจากเมนูต้องกินน้ำสำส่อนแล้วตัวเองอะ
จ้า
กินน้ำผัวอย่างเดียวไม่ได้แล้วตัวเองต้องกินน้ำสำส่อน
น้ำสามสอนนี่มันมีอะไรนะคะ
หรื อเรากินด้วยกันเนี่ย
มีกล้วย
ก็มีกล้วย
โกโก
โกโก้สตอ มีสตอ เนี่ย เหมาะกับตัวเองเลยน้ำสำส่อนแล้วมาที่นี่ได้เห็นอะไรบ้างอะ
จ้า ฮะเขาว่ามีว่าวด้วยนะคะ
ว่าวเต็มท้องฟ้าเต็มเพดานเลยเป็นว่าวสี่ภาคของประเทศไทยแล้วก็ว่าวแฟนซีนานาชาติที่สวยที่สุด
จ้า
หาชมที่ไหนไม่ได้นอกจากที่นี่เพราะที่นี่พื้นฐานคือสมาคมว่าวด้วย
จ้า
มันคือสมาคมว่าวด้วยอะ
และไม่ใช่มีแต่ว่าวนะคะเรามีบริการ หีบศพหรือโลงศพมาค่ะ
ลง มีลงมีนอนลงด้วย นอนลงที่เห็นเขาบอกว่าจะเปลี่ยนจากคน น่ะที่รวมๆกันนะคนให้เป็น
ให้เป็นอะไรนะคะ
มนุษย์
เป็นมนุษย์เหรอคะ
มนุษย์คือสัตว์ประเสริฐ
จ้า
เปลี่ยนได้ถ้ามานอนลงที่นี่เพราะว่าเรามีคำสอนดีๆสอนอยู่ใน
เปลี่ยนได้นะคะ
QR code สแกนกันเลยเดี๋ยวมาสแกน QR code กันว่า
จ้า
นอนลงได้อะไร ใช่ไหมตัวเอง
จ้า ว้า
แต่ว้าวภาคหนึ่ง
จ้า
มี4ภาคของประเทศไทยเลย
เหรอคะ
ใช่อย่าลืมนะเนี่ยน้ำปั่นว่าวบุญอย่าลืมเพจมาตัวเอง
โอ้ น้ำปั่นเป้าบุญ
ไป เรากลับขุมกันดีกว่ากลับขุมกันดีกว่า จ้าเอ๋อย่าลืมนะครับน้ำปั่นว่าวบุญเพจของน้ำปั่นว่าวบุญนะครับอย่าลืม บาย